มาถึง Workshop วันนี้ที่ครูจะมอบให้กับพวกเราทุกคน ชื่อ Workshop จดหมายถึงจักรวาล หลายท่านอาจจะเคยเขียนจดหมายถึงจักรวาลมาแล้ว แต่วันนี้เป็นการเขียนจดหมายถึงจักรวาลในรูปแบบของครูทัชชี่ที่จะแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูใช้ในการฝึกฝน สิ่งที่จะต้องเตรียมก็คือ 1. ปากกา 2. กระดาษ ครูแนะนำเป็นสมุดสักเล่มหนึ่งจะดีมากๆ ถ้าเป็นกระดาษ A4 อาจจะต้อง แม็กติดเอาไว้ทำเป็นเล่มอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าให้ครูแนะนำก็สมุดสักเล่มหนึ่งสำหรับฝึกฝนในเรื่องนี้ ครูบอกเป็นข้อๆ เดี๋ยวตอนท้ายอาจจะลองให้พวกเราได้ทำตามสักนิดหนึ่ง สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแน่นอน 1 ปากกาแล้วก็สมุดสักเล่มหนึ่ง ขอให้ทุกท่านอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว เพราะ Workshop นี้เราจะต้องใช้การเขียน พื้นที่ที่อยู่นั้นจะต้องไม่มีใครมารบกวนเราได้ จะต้องเป็นการส่งพลังงานอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆ ข้อที่1หลับตาแล้วจินตนาการเห็นจักรวาลอยู่เบื้องหน้า ใช้หลักการจินตนาการ ครูแนะนำให้ปิดไฟ การปิดไฟทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อยู่กับภาพที่อยู่เบื้องหน้า สักประมาณ 15-30 วินาที หรือมากกว่านั้นก็ได้ จับที่อารมณ์ความรู้สึกถ้ายังเบาสบายอยู่ สามารถอยู่กับความรู้สึกนั้นได้เมื่อเรารู้สึกโอเคแล้วเป็นที่เรียบร้อย ให้ลืมตา เปิดไฟได้เลย แล้วหยิบปากกาขึ้นมา เขียนลงสมุดเริ่มต้นประโยคว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกดีและมีความสุขกับจุดจุดจุดระบุ แล้วเริ่มบรรยายความรู้สึกของเราที่มีต่อสิ่งนั้น สิ่งนั้นทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างไร อย่างเช่น เราเขียนว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกดีและมีความสุขกับเงินจำนวน 10,000 บาท แล้วเริ่มเขียนบรรยายว่า 10,000 บาทนี้ทำให้เรารู้สึกดียังไงทำให้ชีวิตดีขึ้นอย่างไร เป็นต้น จะไม่ระบุจำนวนเงินก็ได้ ในข้อที่ 3 ในท่านที่ต้องการเขียนมากกว่า 1 สามารถเขียนได้เลย ข้อที่ 1 เราเขียนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย บรรยายความรู้สึกแล้วเป็นที่เรียบร้อย ข้อที่ 2 ให้เริ่มต้นประโยคเหมือนเดิมนั่นก็คือ ตอนนี้ฉันรู้สึกดีและมีความสุขกับจุดๆๆระบุ หลังจากนั้นให้ทำเหมือนเดิม บรรยายความรู้สึกดีที่มีต่อสิ่งนั้น สิ่งนั้นทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้นอย่างไร บรรยายอธิบายความรู้สึกออกมา เมื่อเสร็จแล้วจะเขียนต่อก็ได้ ให้ทำซ้ำ เริ่มต้นประโยคเหมือนเดิม แล้วบรรยายความรู้สึกของเรา กี่ข้อก็ได้ ช่วงเวลาไหนก็ได้ แต่ขอให้เป็นเวลาที่เป็นส่วนตัวสำหรับตัวเราจริงๆ สามารถเขียนได้ทุกเมื่อตราบเท่าที่เราต้องการ กี่ครั้งก็ได้ตลอดชีวิตนี้เล่มนี้สมุดที่เตรียมไว้เขียนหมดแล้ว เริ่มเล่มใหม่ก็ได้ ในการเขียนแต่ละครั้งต้องรู้สึกดีและมีความสุข ต้องรู้สึกดีและมีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังเขียนอยู่ ในระหว่างที่เขียนพลังงานของเราจะดีมาก พลังงานจะยกระดับขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัว ในบางท่านจะได้รับเงินหลังจากที่เขียนเสร็จ หรือระหว่างที่เขียน เพราะเกิดขึ้นกับครูแล้ว จึงมา บอกต่อในวันนี้ คิดตามครูนะ เดี๋ยวครูพูดให้ แล้วพวกเราก็จำเอาไว้ จำสภาวะนี้ จำความรู้สึกนี้แล้วไปฝึกกับตัวเอง ในท่านที่สะดวกปิดไฟปิดไฟได้เลยนะคะ มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เริ่มการหลับตานะคะ หลับตาอยู่กับตัวเองได้เลยนะคะ เรากำลังเข้าสู่การจินตนาการเพื่อการฝึกฝน Workshop จดหมายถึงจักรวาล อยู่กับความนิ่ง เงียบ และสงบ ใช้จิตมองไปเบื้องหน้า มองไปยังเบื้องหน้า ด้วยตาใน เริ่มการจินตนาการ เห็นจักรวาล อยู่เบื้องหน้า จักรวาลปรากฏอยู่เบื้องหน้า จักรวาลอันยิ่งใหญ่ อยู่เบื้องหน้าในตอนนี้ เห็นได้อย่างชัดเจน ใกล้มาก ปรากฏอยู่ตรงหน้า วันนี้เป็นวาระอันเหมาะสม เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยม ที่เธอทุกคน จะได้ส่งจดหมายไปยังจักรวาล ผ่านตัวอักษร แห่งความซาบซึ้งใจ จักรวาลรับรู้ถึงความรู้สึกที่อยู่ในระบบจิต สิ่งใดที่เธอคิด สิ่งใดที่เธอรู้สึก จักรวาลเข้าใจและรับรู้ถึงสิ่งนี้ การเขียนจดหมายถึงจักรวาล ไม่ใช่การอ้อนวอน ไม่ใช่การร้องขอ แต่เป็นการบอก ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ ด้วยพลังงานอันดีเยี่ยม บอกว่าเธอรู้สึกดีอย่างไร กับเงิน และทุกสรรพสิ่ง เราจะอยู่กับภาพแห่งจักรวาลสักครู่นะคะ รู้สึกถึงความรัก รู้สึกถึงความสุขที่เอ่อล้นอยู่ในใจ ตอนนี้เธอพร้อมแล้ว กับการเขียนจดหมายถึงจักรวาล บอกออกไป ว่าเธอรู้สึกดีและมีความสุขกับอะไร กับเงิน กับสิ่งของมีค่า กับความสัมพันธ์ที่ดี หรืออะไร บอกจักรวาลออกไป แล้วสิ่งนี้จะสะท้อนกลับมาหาตัวเธอ มากมายทวีคูณ เมื่อพร้อมแล้วลืมตาได้เลยนะคะ เมื่อพร้อมแล้วลืมตาได้เลยค่ะ พอจะนึกออกใช่ไหมคะ มันต้องเป็นแบบประมาณนี้แหละ หลังจากนี้ก็ นำไปฝึกฝนกับตัวเอง ครูนำจิตเมื่อสักครู่เล็กน้อยเพื่อให้พวกเราได้เข้าใจจริงๆว่าอ๋อ ตอนฉันไปเขียนนะฉันต้องเขียนยังไง เพราะจดหมายถึงจักรวาลในรูปแบบที่ครูฝึกเนี่ยไม่ใช่การบรรยายหรือสาธยายความขาดแคลนของตัวเอง แต่มันเป็นการเขียนต่อหน้าของพลังงานของจักรวาล การเขียนคือการส่ง ตอนที่เขียนคือส่ง เขียนกอไก่ก็ส่งกอไก่เขียนประโยคไหนก็ส่งประโยคนั้นคือส่งถึงกันผ่านพลังงาน นี่คือการเขียนจดหมายถึงจักรวาลในรูปแบบของครู ในรูปแบบของความเป็นจิตวิญญาณ ครูเขียนแบบนี้